จ้า จ้า เกษียณมื้อใดครับ
จ้า บ่
บ่ต้องตบหัว
เอามา
เดี๋ยวเวลา
No, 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 no.
มาแล้ว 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 ดับ โอ้ โอ้ แม่ง ระบายความในใจครับมื้อนี้ครับ อาบน้ำว่าให้ 5 นาทีครับ อาบได้สองขันครับ ปิด เหลือ 3 นาทีครับ อาบถูสบู่ไปอีกคราวหนึ่ง มันสิล้นน้ำ เหลือ 1 นาที ว่าซั่นเพิ่นว่า น้ำนั่นเต็มอ่างอยู่ครับ จักเพิ่นแทงไปหยังดอก มาที่นี่ ถูสบู่อาบน้ำ สบู่ไม่หล่อนอยู่ครับ ลางคนน่ะ นำหูนำแขน โอ้ย เต็มอยู่ เหลือ 30 วิเพิ่นว่า นี่ก็ล้นได้อีกขันหนึ่ง ออกจากห้องน้ำให้หมดเพิ่นว่า โอ้ย สบู่นี่ ยัง ผู้ลางคนนี่ผมเดี๋ยวเบิ่งนำหัวนี่ก็ยังยัง คันว่าเวลากินข้าวก็ดี อ้าว เสียงดังนะว่าซั่นเพิ่นว่า ช้อนเข้าถาดเพิ่นว่า มอบ มื้อใหม่มาอีก
อิ่มไม่อิ่มลุก
ปิด อิ่มไม่อิ่มลุก กันมื้อใดเสียงดังคักๆ กะไป ใส่มือกินข้าว วางช้อนเพิ่นว่า วางช้อนใช้มือ โอ้ย ซดน้ำแกงใส่กับมือครับ
ซดน้ำแกง
นัวครับ จากน้ำซุปนี่ จืดๆ นี่ผมก็ว่านัวอยู่แล้ว มือขวาง มือขวางว่าว่าครับ ป้อนเพื่อนมาแทน
เดี๋ยวเบิ่งนิ้วดำปีๆ สิ
โอ้ย ผู้ลางคนเล็บดำคือเรืออยู่ครับ
มากินเลยจนคอหัก
ขอบคุณครับ เบิดแล้วครับ
มงคล เปิดประตูให้เปี๊ยกหน่อย มงคล เปิดประตูให้เปี๊ยกหน่อย มงคล เปิดประตูให้เปี๊ยกหน่อย
ยังไง
ฮั่นแน่ ไม่ส่งซิกเลยนะ
เปี๊ยก มงคลละส่งซิก
ขออนุญาตครับ เคาะผิดห้องครับ
ซิกแล้วให้ตายเหอะ ซิกเปี๊ยก มงคลละส่งซิกแล้วให้ตายเหอะ ซิก
ไม่น่าเลย ไม่น่าคิดสั้นไปเลย ไม่กี่วันเอง
ไอ้เหี้ยกูออกกำลังกาย ชิบหาย โทรศัพท์ไม่รับโทรศัพท์เลยแล้ว
เออมันละ เว้ยทำนี่ว่าได้กินดอกอีหลีขึ้นไปเยี่ยวขึ้นไปปานไปนั่นนะเว้ยบ่ได้กินบ่ได้กินทำนี่
เอ้ยทรงเก่งแท้
เฮ้ย
ซัมมึงนี่เตะขาด หลายคนเตะขาดเครื่องหลายคนเลยดิ
สีเตะยังไงสีเตะยังไง
เนี่ย
สีเตะยังไงอ๋อ
นี่เตะคนนี่
เตะมาสิเว้ยหายเลยนี่หายเลยนี่หาย
เตะนี่
หายเลยนี่ทับสองนี่หายเลยนี่
บ่ทัน
ยังไงอ๋อ
เตะมันวะ
เออ
ผมพาเตะซื้อ
เออ
ผมมวนมา ซับศอกเนี่ย
โอ้ย
เอาข้างบากคว้าหักแล้วเฮ้ยอย่าฟัง
โอ้ย บ่ได้กินบ่ได้กินนี่ลบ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 นี่ซับขึ้นนี่ซับขึ้น
บ่ทัน
เห็นปะ
บ่ทันบังไงบังปุ๊บ
บังไหนบังไหน
บังปุ๊บ
ปั๊บเฮ้ย
ซับนี่
ทำนี่บ่ได้กินบ่ได้กิน กันไว้กันไว้ซับมา
ซับนี่ปั๊บ
ปั๊บลบลงสวนใต้ท้องนี่ นี่เจ็บไหมนี่
บ่ทันมึงส่งมา
ปั๊บเนี่ย
ปุ๊บลบนี่
เอ้ย
ใส่เนี่ย
โอ้ย
เออแตก
บ่ได้กินบ่ได้กิน
ไหนเอาใส่เหนียวเอา
ปั๊บได้กินปะ
เออ
ลบแล้วลบแล้วดึงออกมา สองปั๊บใส่ขึ้นอีกแล้วเนี่ย
บ่ทัน
เฮ้ยนี่อยู่บ่ทันเฮ้ยไหนเอา
บ่ทัน
เฮ้ยไหนเอา
สองมาไหม
เฮ้ยปั๊บปั๊บเนี่ย
ปุ๊บเนี่ยเนี่ย
เนี่ย
ปุ๊บใส่เนี่ยฮะ
บ่ได้กินบ่ได้กินนี่
เอาสนะกูด้วยยอมยอมแพ้
สองฮักนะหันสองฮักนะ
กูเล่นมา
สองฮัก มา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 ห่อจักบาทครับ
5 บาท
เอา
เอาใส่ถุงเลย
เอาไปเลยครับแพงผด
อ้าวโอ้ยคาเนี่ย ไปแล้วกวนตีนเนาะ เดี๋ยวต้องจี้ดูว่ามีคลื่นหรือเปล่า นี่วะ ไม่แรงเท่าไหร่ ใช้ได้ ไอ้หมวกหมวกหมวก หมวกฟันไหน หมวกฟันไหน เดี๋ยวยิ่งใส่อีกวันนึง โอเค
Okay. Yeah.